ตอนนี้จะอยู่ที่เมืองคาวบอยค่ะแหม่ซึ่งเป็นเมืองของน้องสาวจอยเอง แต่น้องสาวจอยจะเป็นใครนั้น ต้องไปดูค่ะ นี่ค่ะ yaya หน้าเหมือนกันไหมคะ
เออจอยจ๊ะเนียนไปอะเปล่าเนี่ยแม้แต่งานเนี้ยขอบอกว่าสาวยาย่าทำหน้าที่ไกด์ได้อย่างคล่องแคล่วด้วยการพาสาวจอยทัวร์ดูเมืองคาวบอย ที่ผู้จัดน้องฉัตรชัยทุ่มทุนสร้างเพื่อความสมจริงในละครบู๊แอคชั่นตะวันเดือด
เรื่องนี้มีอุปสรรคอะไรยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ของ yaya
ที่มันเป็นละครบูค่ะ คือไม่ค่อยถนัดแล้วก็ character ก็จะต้องเป็นผู้หญิงที่ดุมากนึกว่าในละครนี้หนูยิ้มประมาณ3 รอบค่ะ
โอ้ไหน ดู อู้
<laughs> ประมาณ
ท่าทางเป็นยังไงท่าทางต้องแบบว่า นะ
อู้อู้อู้หนูเพิ่งเรียนนะคะ
อู้อู้อู้ เออเออ
ตอนนี้หนูควงปืนได้แล้ว
เออไหนเออ
มาค่ะ
ครับ
พี่สาวยายเองค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับพี่สะใภ้ครับ
โอ้ เมื่อกี้ yaya เขา ควงปืนให้ดู มีไหมมีอ๋อนี่เอ๊ะไกลๆพี่หน่อยก็ได้นะ